โอเคนะครับก็สวัสดีทุกคนนะครับ
ค่ะ
วันนี้ก็จะเป็น challenge ที่เราไม่เคยคิดจะทำกันในชีวิต ซึ่งตอนนี้มีใครรู้จักคำว่า water fasting ไหมครับ ตอนนี้ดิวกำลังทำ water fasting ซึ่งดิวอดอาหารไปตั้งแต่เมื่อวานตอน2 ทุ่ม ตอนนี้พี่ดิวทำได้
26 ชั่วโมง
26 ชั่วโมง โดยการที่กินน้ำเปล่าเฉยๆ แล้วก็ดิวมีตัวช่วยก็คือเกลือฮิมาลายันดีดเข้าไปหน่อยหนึ่งเพื่อให้มีแร่ธาตุ
เกลือหิ มายัน ค่ะ
สิ่งที่ได้ตอนนี้คือทุกคนว่าหน้าดิวเดฟขึ้นไหม คือตอนนี้เลขาพี่ดิวกำลัง ทำด้วย
ทำเป็นเพื่อนพี่ดิว
ทำเป็นเพื่อนกัน แต่ว่าอันนี้เริ่มทีหลัง
ใช่
แต่ว่าตอนนี้ดิวมีอาการขมคอแล้ว
ค่ะ อืม
คือแบบว่ามันจะมีอาการแบบ
คม
ขมตรงหลอดลมทุกคน
อ่า
แต่สมองตื่น
energy ดี
แต่ความสั่นยังไม่มีความสั่นความอะไรยังไม่แต่สิ่ง
ยังไม่โหย
ที่ได้คือทุกคนเอวคือแบบ
ดูเอว ดูเอวพี่ดิวแล้วดูเอวดูตา
water fasting แต่เรื่องหนึ่งคือกล้ามไม่หาย อันนี้เรื่องจริงตอนแรกอะ่ะ คือปกติถ้าสมมติใครที่แบบว่าทำ water fast เราก็ไม่รู้ไง
อ่า
แต่กล้ามดิวไม่หายทุกคนกล้ามไม่หาย
ไม่หายค่ะ ยังไม่หายยังมีกล้ามเนื้ออยู่
ยังมีเพราะปกติถ้าคนกินน้อยกล้ามจะหาย
มันจะดึงตรงนี้ไปใช้
แต่วันนี้ ตั้งแต่เมื่อคืนจนถึงวันนี้ดิวกินแต่น้ำเปล่า
ค่ะ
ทุกคนมาดูกันว่าพี่ดิวจะทำได้กี่ชั่วโมง ตอนนี้เป็นเวลา 23:43 จะดูว่าพี่ดิวจะไปต่อได้กี่ชั่วโมง
อ่ะ43โอเค
อันนี้คือจริงจังนะทุกคนเหมาะกับคนที่อยากที่จะเอาสุขภาพ
รีบูตร่างกาย
อันนี้ถ้าใครจะลดน้ำหนักไม่แนะนำ
อืม
ถ้าจะลดหุ่นไม่แนะนำแต่ที่ดิวอยากทำคือดิวอยากได้การ reboot ร่างกายทั้งหมด
ค่ะ
restart ใหม่ทั้งหมดเหมือนการเซลล์ขยะเคลียร์ขยะเก่าในร่างกาย
อ่าซ่อมเซลล์ ค่ะ
บางทีเราอาจจะมีเนื้องอกเราก็ไม่รู้ แต่บางทีเราอยากให้นางอ่ะกินเซลล์เก่า
อืม
เรามาดูกันว่าพี่ดิวจะไปต่อได้สักกี่ชั่วโมง ตอนนี้ทำได้ 26 ชั่วโมง ซึ่งมันเลยจุด IF ของคนปกติมาแล้ว
ปอกไปแล้ว
อันนี้เรื่องจริงจังนะ อันนี้ตุ๊กตาเป็นพยาน
ไม่ใช่เลยอ่ะ
แล้วเขาอินมากเขากำลังจะถามว่า
อิน
มันมีความรู้สึกยังไง
อ่า
ความรู้สึกตอนนี้เป็นยังไงบ้างเนี่ย ใครรู้จัก IF หรือwater fasting
Water first
เมนด้วยใครเคยทำได้ ใครเคยทำ water fasting ได้
อ่า
เมนด้วย 72 ชั่วโมง ใครเคยทำได้มากสุดกี่ชั่วโมงเมนหน่อย ตอนนี้ดิว 26 ชั่วโมง เป้าของดิวคือ 72 ไม่รู้ว่าดิวจะไปถึงไหม แต่ตอนนี้วัดความดันเมื่อกี้ความดันปกติ
ปกติ
ความดันดิว100 118 76 คือปกติ มันก็โอเคนะทุกคนไม่มีอาการเย็นแล้ว ตอนนี้ร่างกายอุ่น
อ่าอุ่นใช่ไม่เหมือนตอนอยู่
ตอน2 ทุ่มอ่ะร่างกายเย็นมาก เหมือนขาดคาร์โบเหมือนขาดอะไร แต่ตอนนี้ โอเค
เหมือนเริ่มปรับ
ทุกคนเรามาดูกันว่า สมมติถ้ามันเลยไปอีก3-4 ชั่วโมงหรือ10 ชั่วโมงมันจะเป็นยังไง
เดี๋ยวเราจะมา อัปเดตเรื่อย
เราต้องแข็งใจนะตอนนี้เพราะว่ามันมีหลายอย่างที่อยู่ในหัว
ๆสู้กับ จิตใจ
สู้กับจิตใจทุกคน
ค่ะ
water fasting
challenge ตัวเอง
ทำได้กี่ชั่วโมงเมน
เป็นกำลังใจให้พี่ดิวด้วยนะคะ
แต่หน้าเป็นไงหน้าได้กรอบไหมวันนี้
หน้าแบบว่า
กรอบมากค่ะ
ไม่มาก
หน้าเป็นไงน้องเบียร์
หน้าเล็กลงมากเลยพ่อหน้าลีนกว่าทุกทุกทุกวันเลยพ่อ
หน้าเริ่มเชฟ ทุกๆวันที่เคยเจอกัน
ใช่
ต้องลองดูครับทุกคน
สู้ๆนะพ่อ
water fasting
ค่ะ